นี่ครับเป็นขนมที่เราซื้อมาจาก2ที่นะ แล้วก็อันนี้
ครับผมตามหาอีกแล้ว
มี ผู้ใหญ่ใจดีให้เรามาครับนี่
ใช่ครับ
แล้วก็มีขนม มีขนมญี่ปุ่น นี่บีมไปซื้อมาจาก
อันนี้
อะไรนะบีมท็อป
ครับ
แกะอันนี้ก่อนอ่ะคนละซองอ่ะแกะ
แกะ บนเรือจะได้กันเลยหนึ่งสองสาม
ดูการ์ดลุ้นการ์ดก่อนคนละซองอ่ะแกะไป
ห้ามกรีด
เอาการ์ดมาดูแล้วนะ
อะไร
ไหนไหนไหนใครจะได้การ์ดอะไรใครจะได้การ์ดอะไรอ้าวเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว สาม อะไรครับเนี่ย
อ้าวมีลายเซ็นมามีลายเซ็นมา
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
นาวาบอกว่าการเลย
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะแต่รสนี้เคยกินกันแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เคยกินกันแล้วเราจะไม่กินนะเราแกะดูการ์ดสรุป
แกสามครับ
การ์ดนี้เราเคยมีแล้วครับผม
เอาไปเก็บเก็บ
คนนี้ชื่อฮาร์ดถ่ายจนป๋าจำได้แล้วอ่ะ หน้าซองก็ฮาร์ด อ่ะต่อไปแกะอะไร แกะด้วยกัน
พี่นาวาบอกว่าอยากกินอันนี้
เหรองั้นบีมก็แกะอันนั้นดิได้แกะคนละซองไป โอเค แกะพร้อมกัน คืออะไรครับ
เยลลี่
ของบีมรสอะไรของนาวารสอะไร
องุ่น ของเราสตรอเบอรี่กับ
ไหนเทใส่มือแม่ซิว่ามันเป็นยังไง ดูสิ
เป็นแบบ
รูปทรงเป็นไง
นาวารสสตรอเบอรี่
อ๋อมีสองรสใช่ป่ะ เดี๋ยวปนกันเดี๋ยวปนกันเดี๋ยวจำไม่ได้
สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
ของบีมอะไรครับ
อ๋อของบีมมีแต่
องุ่น
องุ่นอย่างเดียว
องุ่นล้วน
อ้าว เทคืนไหมเทคืนไหมของบีมเทคืนไปได้เห็นแล้วเห็นแล้วเทคืนไปเทคืนไป อย่าเพิ่งอันนี้ชิมกันคนละอันก่อน
ชิม
เอาบีมเอาสีสตรอเบอรี่ไป เป็นไงเทคืนเทคืนเทคืนรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ก็ได้นะ
ได้ใช่ป่ะไหนชิมของบีมดิเหมือนของนาวาป่ะ
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
ไม่ว่าน่าจะเหมือนกันนะสี
เหมือนป่ะบีม
ไม่เหมือนอันนี้รสองุ่น
ไม่เหมือนคนละรสชาติแกะชิ้นไหนต่อครับ
งั้นเอาผลไม้ก่อน
เอานี้ดีว่าเนี่ยเพราะมันยี่ห้อเดียวกันเอาใครจะแกะอันไหน
แกะหัวสอง
โอเคมาแกะพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ดูซิมันเป็นไง บีมชอบกินมากเลยซื้อมา3ซองนะรสเนี่ยมีอีก2ซอง
นี่เขาจะมีซองเล็กๆอยู่ข้างใน
อ๋อเป็นซองเล็กๆเหรอ ไหนขอดู
ข้างในเป็นเยลลี่ใช่ไหม
เป็นยังไงแกะหน่อยแกะเลยนาวา
อ๋อน่าจะมีไส้แบบเนี้ย
มันจะเป็นลูกอมเคี้ยวได้
ไหนขอดู
เนี่ย
อุ้ย สวยอะ
เป็นลูกอมเคี้ยวเป็นลูกอม
ไม่ใช่ไส้
นึบ
หนึบๆแล้วข้างในก็มีเยลลี่สอดอยู่
ของนาวาไม่มีใส่ลุงอะไรเลยคล้ายๆซูกัสคล้ายๆซูกัส
อันนี้เป็น อัน นี้เขาเป็นสีนี่ไงองุ่นไง
แล้วก็มีเยลลี่องุ่นอยู่ข้างใน
สีเดียว
อ๋อมีเยลลี่ด้วยเหรอ กินไหนลองกัดดีกว่าอยากเห็นเยลลี่ข้างใน
น้ำมิมบีออกมา
มาบีให้ดูเลย
ไม่เอาเยลลี่
ทำได้ไหม
เหมือนดินน้ำมันเลย
ไหนขอดูหน่อยอ๋อบีมดึงออกมาเนี่ยเหรอคือเยลลี่ คุณกินบ่อยดิ
ต่อไปครับ
ต่อไปแกะอันนี้บีมเคยกิน
แกะคนละฝั่งเลย
แกะไม่เป็นไรให้พี่นาวาแกะให้พี่นาวาแกะแล้วดึงออกมา ดึงออกมาดูก่อนว่ายาวแค่ไหน ขาดเปล่า
ไม่ค่ะขาดมีสองแฉก
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงออกมาดึงออกมา
ลิ้นมังกรไง
อ๋องั้นไม่เป็นไรฉีกแล้วไม่เป็นไรแบ่งกันไปคนละอัน เอา
ว่าเยลลี่จะละลายแล้ว หนึ่งสองสาม
อ่ะกินได้ครับกินได้กินได้
ไม่เปรี้ยว
กินห้ามใช้มือดิคาบไว้แล้วก็ทำเหมือนบีมอะดูดิทำได้ว่าความสามารถ
แต่ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ
เอา เคี้ยวให้ละเอียดนะโอ้โหลิ้นยาวครับ ปีศาจลิ้นยาว เคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะครับบีมชอบใช่ไหมอันเนี้ยอร่อยเหรอ
เปรี้ยวๆหวานๆมั้ง
มาชิ้นต่อไป กูริโกะ
แกตรงนี้
10 บาทถูกมากเลยอ่ะอันนี้ มีกี่อันไหนแกะดูสิอันละ2 บาทเลยนะเนี่ย โอเคอ่ะกินคนละอัน
กินคนละสองอีกอันหนึ่งของแม่ฮะ
ไปคนละ2 อันไปเลยอ่ะ
นี่ครับ
ความจริงแม่เกี่ยวอะไรด้วยนะบีมนะ
หนูแก แกดดี้
อร่อย
อร่อยอร่อยอันนี้เลย
สวมบทหนูแกดดี้
ขนมปังแล้วก็ซอสไส้ช็อกโกแลตอยู่
ฮะ
พรีเมียมพรีเมียม เอาหนูแกตบี้กินงี้เหรอ
เขาจะได้ยินเสียงว่า
อ๋อกัดที่เร็วๆ
ฟันเขาก็
จัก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 
แต่ว่าความจริงไข่ต้มไข่ตุ๋นกินเร็วกว่านี้นะ
เหรอระวังกัดนิ้วตัวเองนะ วันนี้เราได้ซันสุสีนี้มาครับ
ซองนี้หายากมากครับ
หายากมากทั้งมันโป่งกว่าจะหาเจอโอ้โห ส่วนสีม่วงนี้ เราขับรถไปเที่ยวหัวหินแล้วแวะปั๊มตรงราชบุรีเจอมาก็เลยซื้อมา แล้วนี่อะไรครับอันนี้ซันสุรสอะไรครับ
ซันสูรสโคล่า
เหรอ
เอ้ย
อุ้ยออกใหม่เหรอ
เขาออกเอ็กกับลาบูบู
อุ้ยเอ็กอาบูบูด้วย
ไม่ใช่ ซันสูเอ็กลาบูบู
อันนี้ลาบูบูเขาไอ้นี้กับโคล่า
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับซันสุคุณอ่ะ
แม่จะแกะด้วย
อ๋ออ่ะมาเดี๋ยวเราแกะสีเขียวแกะพร้อมกันเลยสีม่วงกับสีเขียว
3 2 1แกะ อุ้ย
ให้ดูการ์ดด้วยนะ
3 คนครับ
อ๋อไหนโอ้3 คนใช่ไหมอันนี้นาวามียัง
นี่เราดีใจแน่
อะไรอ่ะ เหมือนอันนี้บีมเคยมีนะ
มีแล้วบีมีแล้ว
นาวายังไม่มีเหรอ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้นาวาไป
ขอดูก่อนได้ไหม ขอใส่ซองเดียว
นี่รสโยเกิร์ต
แกะซองมันก่อนแกะมันก่อน
อันนี้เรามียัง
มีแล้ว
เดี๋ยวรอพี่นาวาแกะซองกัน
อันนี้เหมือนเดิมครับ
อ้าวทำไมไม่ได้เหมือนกันเลยอะ
อ้าวทำไมมันซ้ำกันน่ะ
เพราะว่า
มีกี่รสอ่ะ
สา
ไหน
ไหนเทออกมาเลย
มีสองครับ
อ้าวมี2 รสอ่ะ
มะขามป้อมกับโยเกิร์ตมะขามป้อมอร่อย
อ้าวทำไมมีแค่5 ซองอ่ะอ้าว
ปกติมันต้องมี6 ซองนะอย่างเงี้ย
อ้าว
เอ้า
พรีเมียมมี5 ซอง
รุ่นนี้มี5 นี่ไง
นี่ 5 ถุง
รุ่นนี้มี5
ไหนอันนี้มีกี่รส
อันนี้6ครับ
มีกี่รสชาติอันนี้
มันเหมือนกันหมดเลย
มี 6 เหมือนกันหมด
อ๋อ แต่อันเนี้ยเหมือนมันพรีเมียมเนอะมันมี2 รสอ่ะ
เป็นพรีเมียม
เออ
ซองเขาก็ไม่เหมือนคนอื่น
อ่ะ ใช่ซองก็ไม่เหมือนคนอื่นซองเป็นสีฟอยล์เงาๆอ่ะกิน
เป็นสีทึบ
กินรสโยเกิร์ต
โยเกิร์ตอ่ะโยเกิร์ตโยเกิร์ตแม่เอามะขามป้อมไปชิมสิ
เคี้ยวให้ละเอียดนะ
อุ้ยใส่ลุง อุ้ยใส่ลุง
นี่อร่อยนะ
กินอันนึงนะ
อร่อย
แม่กินมะขามป้อม
ดูนี่เป็นไง
เป็นไงเป็นไงอ่ะชิมดิมะขามป้อม
โอ้สีใสๆอ่ะ
อ๋อน้ำหยดน้ำหยดรีบกินเร็ว
อร่อย
อร่อยแค่นะวะเป็นไงมะขามป้อม
เป็นยังไง อันนี้มันไม่กิน
มะขามป้อมจริง
จริงเหรอขมเปล่า
ไม่ขม
ไม่งั้นไม่ชอบ
ให้บีมชิมดิมะขามป้อมอ่ะ
เขาใส่แบบเกลือนิด
บีมชิมดิ
ๆมะขามป้อมของจริง
เป็นไงรสชาติ
ก็อร่อยดีนะ
ก็หวานหวาน
จริงเหรอไม่ได้เลวร้ายฮะน้าสองคนนี้ชื่ออะไรครับ
เด็กมันโป่ง
เหมือนกันเลย
ใช่เหรอ
ยังมีเด็กอีกคนหนึ่งที่เขารอแกะครับนี่เด็กโตเด็กโตหน่อยเด็กโต
ซื้อมาหลายวันแล้วยังไม่ได้แกะเลย
มาแกะดูสิครับเป็นยังไงเอ่ย
นี่ครับเขามีนี่ ตัวนี้ตัว secret
Secret เหรอ
สองตัว
ดูซิจะได้ตัวไหน
มีสามตัว
เขาได้ secret
จะได้โค้กกระป๋องหรือโค้กแบบขวดแก้ว
secret secret secret
บีมว่าแม่ได้อะไร
secret secret
ดูซิจะได้กระป๋องหรือขวดแก้ว
secret เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อะไร ห้ามดูห้ามดู
เฮ้ยไม่ secret แน่เลย
อะไร ของแม่แกะเราให้แม่แกะเอง
เฮ้ยไม่ secret แน่เลย
ได้เลยครับ
โค้ก
อ้าวถือกระป๋อง
ถือกระป๋องโค้ก
เราถูก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
บีมเดาถูก
น่ารักครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อกันชื้นกันชื้น
กันชื้นเหรอ นี่ถือกระป๋องโค้ก
ลอยลอยลอย
อ่ะนี่ชิ้นสุดท้ายป๋าไม่รู้อันนี้แม่ซื้อมาแต่ป๋าหยิบมาแล้วก็เราก็ต้องแกะกินครับเอาไปคนละ1
แพ้
เม็ด
เราเคยกินแล้วอันเนี้ยเคยกิน
เวลาแบบ
โอ้ อันนี้น่าอร่อยน่าดูกินตากล้องกินด้วยอ่ะ
อย่างอร่อย ฮะ
ข้างในมีแบบ
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
อร่อยมาก
เวเฟอร์
นึกว่ากระสุนปืน
หอมเข้มข้น กินเลย
ข้างในเป็นแบบนี้
บินเวเฟอร์กรอบๆ
ถ้าใช้เด็กจะอร่อยมาก
อร่อย
ไปบี้มาเหรอ
เม็ดจรวด
นะ
ตกใจหมด
ร้านไหน
รูปทรงผิดเพี้ยน
อันอื่นกลมหมดเลย
ทำไมไม่ไข่ต้องไข่ตุนดูดิ
โอเคเราก็กินขนมทั้งหมดที่เราซื้อมาแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่า